ดูตลาดพระเครื่องในโซนของด้านในนะครับผมอยู่ในด้านในสุด ดูซิว่าวันนี้จะมีอะไรดีๆมั่ง เสื้อผงเสื้อผ้าก็มี ข้างในก็จะเป็นของมือสองเยอะครับแต่จะมีพระเครื่องเหมือนกันนะครับดีๆ แถมราคาถูกด้วยนะครับ คนเยอะนะครับดูคนเยอะ ครับจะวางแบบอย่างเงี้ยครับผมของดีมีเยอะนะครับ ตาดีได้ตาร้ายเสีย ดูครับ มีให้เลือกมากหลายตา ดู ผมเป็นของดีแล้วเมื่อกี้นี้ จะกลับไปดูใหม่ถ้าใช่นี่ท่วมเลยครับ มันจะวางปะปนกันไปหมด พระยี่สิบก็มีเสียกอง ครับวันนี้ผมได้นี่มานะครับผมถือว่าโชคดีมากนะครับเพื่อนๆเคยเห็นไหมครับว่าคืออะไร นี่คือหน้ากากแอเรียนอาจารย์หม่อมนะครับหัวนี้เป็นหมื่นเลยนะครับเมื่อกี้ผมได้มาห้าร้อยนะครับโอ้โหท่วมท่วมท่วมสุดๆโอ้เดือนนี้ผมสบายเลยครับหัวนี้หัวเดียวนี่ท่วมเลยครับขอบคุณนะครับผมที่รับชม